ลงไปครับเป็น เราติดบล็อก นก แล้วครับ เป็น มิลันยุพาตีลง บอลเร็วครับ แบมยกให้ บอลเร็ว เรียบร้อยครับน้องโบต่อ8ครับลง แบมยกให้แล้วก็ เอาแล้วครับ มาครับบอลแรกเข้าแล้วก็ตีครับ แล้วก็ ครับ ครับเสิร์ฟดีครับเป็นแต้ม ครับเริ่มติดบล็อกแล้วต้องอยู่ฟ้า เอาแล้วครับ ทองครับ เอาแล้วครับ ติดบล็อกอีก มาแล้วครับ แล้วก็บอลเร็วของธีรวรรณ มาแล้วครับบอลแรกสวยๆแล้วก็เอาแล้วครับ เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ น้องนกเริ่มทำงานแล้วครับ ไทยยังรับบอลแรกได้แล้วก็บอลเร็ว เป็นต่อเนื่องครับ ยัง แล้วก็อยู่ฟ้า ครับเป็นแต้มของไทยครับ ครับทันมาครับแบมพุ่งมารับทันนกยกให้ยูฟ่าแตะหยอดเขารู้ทันนะ เรียบร้อยครับ อยู่ฝ่าแตะยอด สวยงามครับ แบมยกมาให้น้องตองตีเร็วครับเป็นน้องโบครับ เอาแล้วครับ น้องนกมาแล้วครับ วอลเลย์บอลครับ เอาแล้วครับ ครับอยู่ว่า น้องนกตีครับ วันนี้เป็นแมตช์ชิงครับ ชิงเหรียญทอง น้องนกตี หลังอยู่ครับ แต่หยอดเอา น้องดีม เป็นแต้มของไทยครับ น้องนกตีครับลงทางด้านมุมสันโอเคครับขอบพระคุณมากครับสำหรับ ชื่อที่ถูกต้องครับ ที่ สุภัชชาตีลงไปครับ ขอบพระคุณครับ ก็ <clears throat> นกวิรัญยุพามีติดบล็อก แล้วก็บอลเร็วของโบกัญญารัตน์ขุนโพ ติดบล็อก รับอยู่แล้วก็น้องตองวิ่งมาเซตน้องนกตีไปก่อนครับแต่เบาๆ ครับยังอยู่น้องแบมยกมาให้นกตี อยู่ไหมครับยังอยู่ครับ แล้วครับบอลแรกสวยๆบอลสูตรมาแล้วครับ น้องโบเสิร์ฟครับ ครับเป็นแต้มของไทย ครับล้นมา วิ่งไปแล้วครับแบมแก้ไขมาก่อนแล้วมาซื้อบล็อก ยังติด กลับมาที่ฝั่งของ แล้วครับ ของทัพนักกีฬาไทยครับ นกตีแล้วครับ นกตี ยังอยู่ครับ ครับบอลแรก สวยๆน้องนกตีออก ยังอยู่ครับ ไหลเซตสวยๆแล้วน้องนกวิรันยุพาตีจังหวะนี้ไปโดน ฝ่ายนิ้วนิดนึง บอลแรก ก็น้องใบเตยอ้าวแล้วครับตี ก็ใบเตย มาแล้วเป็นตีบอลของไทย แต้มสุดท้ายได้เลยหรือเปล่าอ้าวแล้วครับเรียบร้อยครับ